สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาชมเขาแต่งสวนนะคะแต่งสวนสวยด้วยไทรสามเหลี่ยมนะคะต้นหัวใจเศรษฐีนะคะเพื่อนๆสาลิกานะคะสาลิกาใบด่างนะคะสาลิกา รูปหัวใจนะคะต้นไทรสามเหลี่ยมใบด่างนะคะ เศรษฐีโพเงินนะคะแล้วแต่จะเรียกนะคะเพื่อนเขามี ความพิเศษอยู่ที่ เขาเป็นรูป ใบโพนะคะรูปใบโพหัวกลับเป็นรูปหัวใจนะคะเหมือนหัวใจก็จะมีตรงกลางเป็นสีเขียวแล้วก็ขอบนอกรอบนอกใบของเขาก็จะเป็นออก ด่างๆสีขาวนะคะเพื่อนๆนี่ เป็นเหมือนรูปหัวใจนะคะ สวยงามนะคะแต่งสวนแล้วก็เป็นพุ่มสวยถ้าเราปล่อยให้เขา ขึ้นเป็นต้นสูงๆนะคะเพื่อนๆก็จะ สูงมากนะคะสูงมากต้นนี้นะคะนี่เขาแต่งนะคะตัดแต่งเป็นพุ่มนะคะ ลักษณะเด่นของเขานะคะก็คือเป็นรูปหัวใจนะคะสามเหลี่ยมนะคะอยู่ตรงกลางแล้วก็ขอบก็เป็นสีขาวๆนะคะด้านในเป็นสีเขียวๆนะคะเป็นไม้กลางแดดนะคะกลางแดดกลางแจ้งนะคะ พอเขาโตแล้วก็ต้องไม่ต้องให้น้ำมากนะคะ ระวังเขาจะมี พวก เป็นหนอนนะคะหนอนตัวใหญ่ๆนะคะใช้รากของเขานะคะ รดน้ำให้ปุ๋ยนะคะ ช่วงที่เขาต้นยังเล็กอยู่นะคะ เป็นไม้ปลูกนอกบ้านนะคะจัดสวนนะคะนอกบ้านบริเวณสวนนะคะเศรษฐีโพเงินนะคะไทรสามเหลี่ยมนะคะ ต้นหัวใจเศรษฐีนะคะเพื่อนๆราคาก็20 บาท50 บาทนะคะ100 บาท150 บาท200นะคะแล้วแต่ ต้นใหญ่ต้นเล็กนะคะเราก็จะนำมาปลูกนะคะ วิธี ขยายพันธุ์นะคะเพื่อนๆวิธีขยายพันธุ์ก็จะ หักกิ่งไปชำนะคะใช้วิธี อบควบแน่นอะไรก็ได้นะคะรากก็จะออกมา ประมาณ เดือนกว่าๆนะคะเคยชำเหมือนกันนะคะรากก็จะออกมา เคยซื้อมาก็3 ต้น4 ต้น100 บาทนะคะ เขาก็ชำมาอบมาแล้วก็มีรากนะคะ ก็ปลูก ต้นโตนะคะแล้วก็ไม่ได้ รดน้ำนะคะประมาณ ต้นประมาณศอกหนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็ตายนะคะแห้งตายนะคะ แห้งเหี่ยวน่าจะเป็น พวกหนอนนะคะหนอนชัยรากของเขานะคะ อันนี้เป็น สวนนะคะเขาแต่งสวนก็เลย พาเพื่อนๆมาดูนะคะดินก็เป็นดินทั่วไปนะคะต้องการน้ำปานกลางชอบแสงแดดนะคะเป็นไม้มงคลปลูกเสริมโชคเสริมลาภนะคะค้าขายร่ำรวยนะคะเป็นเรื่องการค้าขายนะคะสาริกาใบด่างนะคะ จัดแต่งเป็นพุ่มนะคะจะได้สวยงามนะคะถ้าแต่งแบบนี้นะคะอันนี้มีหลายต้นนะคะเพื่อนเขาจะแต่ง รอบนะคะมีหลายต้น ถ้าปล่อยไว้ก็จะต้นโตต้นสูงนะคะก็เห็นต้นสูงๆนะคะสูง จะ3 เมตรนะคะประมาณ3 เมตร สูงเหมือนกันน่าจะสูงกว่านะคะ อันนี้เขาตัดก็จะต่ำเป็นกลมๆนะคะมีหลายต้น นำมาให้เพื่อนๆดูนะคะใส่ ใบโพหัวกลับนะคะ ต้นหัวใจเศรษฐีนะคะสาริกาใบด่างต้นไทรใบด่าง ต้นไทรสามเหลี่ยมใบด่างนะคะเศรษฐีโพเงินนะคะ ใส่สาริกาใบด่างนะคะเรียกได้หลายใบนะคะใบหน้าหนานะคะเพื่อนๆอันนี้นำมาฝากกันนะคะปลูกแล้วรวยนะคะปลูกต้นไม้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ร่ำรวยเงินทองนะคะเฮงๆค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะสวัสดีค่ะ